ตรงนี้หล่นครับโอเค
โอ้ยตรงนู้นว้าย
แล้วหอมเมื่อกี้ผมทานี้ไปหอมไหม ทานี้
หอม
ชินจูครีม
หอมค่ะ
อะไรติดแก้มมาดูที่หน่อย
อ๋อแก้มไว้หน้าครับผม กล้องซูมปิดที่หน้าน้องเดเด้ปิดที่หน้าเด้
แอปแบลแอปแบล
ตามหาชินจูครีม
มาปิดหน้าเดี๋ยวจะไหนเขาก็เลยสิบ่ได้ขายนี่มาปิดหน้าคอยนี่มา
ไม่ตามหาชินจูครีมหมดแล้วโยนเข้าน้องแพรวพราว
เอามาชินจูครีมไหม
ตามหาชิน
อิดมากแก แม่
อะไรคะ
จะมาหุ่นดีแบบนี้ไม่ได้นะตัวเองลูกสองแล้วค่ะ
เอา อยากหุ่นดีก็ต้องดูแลรูปร่างค่ะ
โอ้ยจริงเหรอแม่
สิมาว่าลูกสองลูกสามลูกสี่หรือว่าเท่าแล้ว หรือว่ามีแฟนแล้วจังสิบ่ได้
เอ้า
ไม่เกี่ยวกับว่าเรายิ่งมีแฟนเราต้องยิ่งสวย
อุ้ย
เพราะว่าอะไร
จริงเหรอแม่
ไม่ใช่ว่าแบบมีแฟนแล้วมีลูกแล้วแบบไม่ต้องดูแลเจ้าของปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ได้ค่ะ ทุกวันนี้บอกเลยว่า
แม่มีเคล็ดลับไหม
เอากับมีตัวนอง
อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่เลยค่ะ ใครที่ทานอยู่ก็ช่วยกันรีวิวด้วยนะคะว่าดีท็อกไม่แพรวดีไหมเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้ทานก่อนนอน ถ้ากาแฟแพรวจะกินตอนเช้า
ค่ะ
แต่ถ้าก่อนนอนเนี่ยตัวช่วยที่ดีมากๆเลยก็คือดีท็อกล้างลำไส้เพราะว่าอย่างทั้งวันเนี่ยบางทีคือมันห้ามปากไม่ได้ใช่ไหมเขาอยากกินแบบว่า ชาบูหมูกระทะ
ค่ะ
บางคนน่ะดื่ม drink ด้วย มีเบียร์มีเหล้าเสียก็คือเฮ็ดให้เขาแบบกินกับแกล้มจุกจิก
อย่างหนูนี่ใช่ไหมแม่
ใช่ อย่างเช่นเดเด้แล้วอย่างเช่นคนที่ชอบกิน ชาไข่มุก พวกนี้ที่มีแป้งมีน้ำตาล
อ๋อ
ตัวนี้คือมันจะขับเลยขับออก คือก่อนนอนคือทั้งวันเรากินอะไรมาก็ตามแต่ตัวนี้มันจะช่วยขับ
ค่ะ
ก่อนนอนคือเรากินแล้วตื่นขึ้นมาประมาณเรานับไป8 ถึง 9 ชั่วโมง หรือบางคนถ้าธาตุเบา
ค่ะ
ก็จะประมาณ7 ชั่วโมง
แล้วคนท่าหนักล่ะแม่
คนธาตุหนักอย่างแม่ก็คือ9 ชั่วโมง บางที10 ชั่วโมง บางเทื่อก็ทัดหน่อยสุดคือ8 ชั่วโมง ตัวนี้เลยค่ะเป็นดีท็อกแพรวพราวคือขายดีมายาวนานมากเป็นสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งในแบรนด์ของแพรวพราวเลย
ค่ะ
นะคะ ตัวนี้คือสำหรับคนที่อยากลองคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ กล่องเล็กขนาดทดลอง3 350 บาท
อืม จริงเหรอแม่
คือรวมค่าจัดส่งส่งฟรีไปเลย
บอ
ใช่ 350 บาทคือส่งฟรีไปเลยนะคะ
ป้าด
แล้วก็กล่องใหญ่ 650 บาท ใครจะเอาก็ส่งฟรีไปเลย แต่ถ้าใครซื้อ
เลิศ
2 กล่องใหญ่แถม 1 กล่องเล็ก
เล
โปรโมชั่นินี้คือรีบเลย
ศ
เป็นลูกค้าที่ชอบตุน
เออ
ต้อง2แถม1แน่แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่อุ้ยอยากลองแต่ไม่เคยลองหรืออาจจะเห็นแม่แพรวถ่ายคลิปไม่กล้าลอง ลองดูก่อนค่ะ350 บาท เป็นการลงทุนอยู่บ่เสียหลายไผเป็นริดสีดวงพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นริดสีดวงท่ายาก
ค่ะ
ท้องผูกเอาไปกินเบิง ตัวนี้คือแพรวการันตีได้ว่า
อืม
ตัวนี้คือคุณซันยังยอม คุณซันไม่ยอมทานสินค้าฉันค่ะ มาคบกับฉันใหม่ๆ ฉันบอกว่าดีท็อกโน่นนี่นั่นมันไม่เชื่อ แต่ตอนนี้บอกเลยอย่างเมื่อคืนกินชาบู กินตีน้อย
ค่ะ
ฉันชงให้กินก็คือตื่นเช้ามาก็คือออกหมดเลย
อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจากว่าเขากินกลางคืนแล้วมันสิออกกันบอสมมติว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วมันออกหมดเลยที่เรากินมาเมื่อวันก่อน
ืม ค่ะ
แต่พออีกสักพักหนึ่งเราไปกินข้าว แล้วเราไปกิน อะไรใด ๆ ก็ตาม อีกสักพักหนึ่งมันจะปวด
อืม
มันจะปวดแบบไม่ปวดบิดนะ มันจะปวดท้องขี้เหมือนปกติเลย
ค่ะ โอ
จะไม่ปวดบิ้ดจะไม่ทรมาน แล้วมันก็จะออก เหมือนมันจะไม่สะสม พวกไขมันพวกน้ำตาลแป้งมันจะไม่สะสม
อืมหืม
มันจะขับออกเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครกินดีก็ช่วยกันรีวิวบอกต่อนะคะ
เลิศ
อันนี้หนูไม่ได้จ้างใครรีวิว
เลิศ
หนูรีวิวด้วยตัวหนูเอง กินเองขายเอง
อ่า
แล้วก็ตัวนี้น้ำหนักลง
เลิศ
15 กิโล ก็เพราะตัวนี้เลยหลังจากคลอดโตเกียวก็น้ำหนักขึ้น 15 โล
ค่ะ
ไม่เคยกินยาลดความอ้วนค่ะ กินตัวนี้คือจบค่ะ
เลิศงั้นเอาอย่างนี้ได้ไหมแม่
สั่งซื้อค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ได้ไหม
อะไร
กล่องนี้ดูก่อนแล้วกันนะแม่
เอาอีเด้
ไปแล้วนะแม่
เหลือกล่องเดียว